ได้ข้อสรุปในเรื่องของการแก้ปัญหาปลาตายในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ก็วันนี้ เราซึ่งเป็นคณะกรรมการที่มาร่วมแก้ปัญหากับพี่น้องสิงหนคร ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักชลประทานสิบหก ประกอบด้วย ประมงจังหวัด สงขลาประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอสิงหนครทั้งเขตหนึ่งเขตสอง คณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ของอบจสงขลา ทุกคนได้ลงมติกันว่า ผล ที่ปลาตายเกิดจากน้ำจืดเนี่ย ไปหนุน ในทะเลสาบสงขลาอย่างรวดเร็วทำให้ปลาซึ่งเป็นปลาน้ำเค็มเนี่ย ปรับสภาพไม่ได้ น็อกน้ำตาย คราวนี้เราก็เลยหาทางแก้ปัญหาระยะสั้นและยาวเลย โดยตั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนและชลประทาน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตสิงหนครทั้งสองเขตตกลงกันว่า เราร่วมกันบริหารประตูระบายน้ำคลองสทิงหม้อ เพราะว่าประตูระบายน้ำคลองสทิงหม้อเนี่ยเป็นของกรมชลประทาน มีหน้าที่กักน้ำ ไม่ให้น้ำจืดเนี่ยดันลงสู่ทะเล แล้วมีหน้าที่กันน้ำทะเลไม่ให้หนุนขึ้นมา ซึ่งทำให้พี่น้อง ภาคการเกษตรจะได้รับความเดือดร้อน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมี ฤดูฝนหลาก ฤดูน้ำหลากเนี่ย น้ำจืดจะมีปริมาณมาก ผลที่ผ่านมาเราอาจจะเปิดน้ำจืดเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อ ที่จะบริหารประตูระบายน้ำเนี่ยครับ มาจากพี่น้องประชาชนทั้งสองตำบล มาจากตัวแทน สมาชิกสภาอบจสงขลา ทั้งสองเขตของสิงหนคร ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนของ โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่ด้วย เป็นคณะกรรมการสิบคนนี้ ร่วมกันบริหารเรื่องการระบายน้ำจืดอาจแทนที่จะระบายทีละ ยี่สิบสามสิบ เซนอาจจะทีละห้าเซนหรือสิบเซนแล้วแต่คณะกรรมการชุดนี้เพื่อ ให้ ปลาจะได้ปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันทะลักไปทีเดียวปรับตัวไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นอยู่ที่คณะกรรมการชุดนี้ผมเชื่อว่า ปัญหานี้จะเกิดขึ้นปีหนึ่งประมาณสองครั้งนะครับ คณะกรรมการชุดนี้รู้เรื่องดีว่าควรจะแก้ปัญหาในช่วง เดือนไหน และคิดว่าต่อไปน่าจะแก้ปัญหานี้ได้ในระยะยาวแต่วันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยหลายคนก็ตำหนิว่าน่าจะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับโรงงานกับบุคคลต่างๆด้วย ว่าสาเหตุไม่ได้เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนเกิดจากน้ำ หลาก ที่มีปริมาณมากเกินไปแล้วไปผสมกับน้ำเค็มในเวลาอันสั้น ปลาสัตว์น้ำปรับตัวไม่ได้ก็เลยตายเพราะใน ปีต่อไปผมเชื่อว่าปัญหานี้จะเกิดน้อยมากแต่น้อยลงน้อยลงก็อยู่ที่คณะกรรมการชุดนี้นะครับ ทั้งสิบคนครับ
การแก้ปัญหา ไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้ามาโดยวิธีการ ใดครับ
ก็ประตูระบายน้ำนี้กักอยู่แล้วครับ กั้น ช่วงน้ำทะเลสูง มันจะดันเข้ามาเราก็ปิดกั้นอยู่แล้วครับน้ำเข้าไม่ได้
จำเป็นที่จะต้องทำแก้มลิงหรือว่ากระพุ้งแก้มไหมให้ปลาไหมครับ
นะครับ ไม่ต้องแล้วครับใช้บริหารประตูระบายน้ำนี้อย่างเดียว เพราะจะทำแก้มลิงหรือกระพุ้งแก้มมันต้องใช้ที่ดินซึ่งเราไม่มีที่ดินรอบๆด้านข้างของคลองเหล่านี้ครับเป็นที่ดินของพี่น้องประชาชนทั้งหมด ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับ
อยากจะให้ท่านอธิบายความแตกต่างระหว่างปลาที่ตายโดยน้ำเสียจากโรงงานกับปลานอกน้ำต่างกันยังไงครับ
ก็ที่เห็นชัดเจนครับผมยกตัวอย่างปลาตายที่นี่กับปลาตายตายที่ คลองอุตภเปาที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมลักษณะปลาตายเนี่ย ปลาที่ตายจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดจากสารพิษ เหงือกจากเขียวคล้ำตัวเหม็น อันนี้ชัดเจนเลยว่าตายจากสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่ปลาที่ตายจากการนอกน้ำปลายังสดเหงือกก็ เป็นสีแดงเป็นปลาที่สดสามารถปรุงทำอาหารยังได้อยู่ นะครับไม่มีสารพิษ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างปลาที่ตายทั้งสองเขตครับ